เพื่อร่วมแสดงถึงความจงรักภักดีในสถาบันพระมหากษัตริย์ เรา chonpolo จัดทำเสื้อเหลือง เจ็ดสิบสอง พรรษา รุ่นโมเดลต้นแบบให้นักเรียนใส่ กิจกรรม chonpolo แจกเสื้อ เพื่อมอบให้โรงเรียนจำนวน สิบ โรงเรียน โรงเรียนละ สามสิบ ตัว ให้โรงเรียนที่สนใจจะเข้าร่วม แจ้งชื่อทาง inbox หรือแชทเพจได้เลยนะคะ ตัวอย่างที่เราเคยมอบเสื้อรุ่นโมเดลให้กับโรงเรียนอนุบาลเมืองใหม่ชลบุรีค่ะ เป็นการสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับเยาวชนไทย ด้วยสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ค่ะ เงื่อนไข หลังจากได้รับเสื้อแล้วให้แต่ละโรงเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรม ถ่ายรูปนักเรียนที่ได้รับเสื้อเหลืองเข้ามาทาง inbox และโพสต์แสดงออกถึงความสมานสามัคคี เชิดชูซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้เด็กได้ใส่ทุกวันจันทร์ แล้วเด็กจะถามหา และเราจะเล่าเรื่องราวดีๆให้เขาฟัง ต้นข้าวจะให้รวงข้าวสมบูรณ์ดี ต้องเริ่มด้วยต้นกล้าในวัยอ่อน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท chonpolo